จะเป็นมีสยามเมืองยิ้มมีความเมตตา ถ้ามึงไม่เมตตามึงออกไปประเทศมาเลยจองตั๋วเครื่องบินไป บินเข้าประเทศมันแล้วมึงจะจัดการหาอะไรจะทำสันดานชั่วแบบไหนมึงไปทำเลย อย่าเก่งแต่ปาก ไปเลย บินไปเลยไปกัมพูชา คนเก่งคือทหารโน่น ทหารนะเขาเก่ง เขาจัดการเขาปกปักรักษาเขารักษาอธิปไตยให้คนไทยได้ มึงอย่าสารแหนไปวุ่นวายกับทหาร นั่นมันหน้าที่ทหารในการรักษาดินแดน มึงเป็นพลเรือนทำหน้าที่ของพลเรือน สนับสนุนทหารสนับสนุนผู้ลี้ภัย ไม่ใช่ไปรังแกชาวบ้าน ไม่ใช่ไปรังแกประชาชนตาดำๆแม้จะไม่ใช่คนไทยก็ตามไม่มีสิทธิ์ไปรังแกเขา เขามาอาศัยอยู่ในประเทศเราเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น บ้านเราเป็นเมืองพุทธ สยามเมืองยิ้มเราเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนมีเมตตา รู้จักผิดชอบชั่วดีเราคนไทยเป็นคนจิตใจสะอาด เราคนไทย เป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีปัญญารู้จักแยกแยะถูกผิด ไม่ใช่ไปวิ่งทำลายคนเขมรในประเทศตัวเอง มันชั่ว เลิกทำสันดานชั่วๆเลิกมีความคิดชั่วๆโดยเฉพาะอีพวกเด็กแว้นบางคนบางกลุ่ม อีพวกวัยรุ่น ขาดหัวคิดขาดปัญญาขาดสมอง ดีแต่จะปลุกปั่นแต่วันๆไม่ทำประโยชน์หาอะไร จ้องแต่จะต่อยจะตีจะตบชาวบ้าน ขาดสมองในการพัฒนาสังคมดีแต่ทำลายสังคม ความคิดขยะ คอมเมนต์ขยะ กูเห็นเมื่อวานแล้วกูแหมโมโหกูคันปาก กูอยากจะพูดเหลือเกิน สันดานเสีย คำแต่ละคำที่มึงสรรลอกออกมา เนี่ยแล้วใครมาพูดลักษณะแบบนี้โดนหมด มึงเป็นเขมรหรือเปล่ามึงเป็นติ่งเขมรหรือเปล่า มึงไปสนับสนุนมันทำไม กูไม่ได้สนับสนุนเขมร กูสนับสนุนให้ไม่มีการฆ่ากันในประเทศ กูสนับสนุนให้มึงไม่ทำลายชีวิตคนอื่นเพราะเขาไม่เกี่ยว โง่ อยากจะแสดงความคิดเห็น แต่ไร้สมอง ประชาชนบ้านเราที่เสียชีวิต เราก็เห็นอกเห็นใจ มึงจะทำดีที่สุดด้วยอะไรมึงไปช่วยพ่อแม่เขา ไปช่วยญาติไปช่วยครอบครัวเขาเอาเงินไปบริจาค อย่ามาปากเก่ง ละลานชาวบ้าน ถ้ามึงแน่จริงมึงโอนเงินไปบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเขาอย่ามาดีแต่นั่งสงสาร ทำประโยชน์หน่อย ยังมีอีกหลายคนได้รับผลกระทบมึงไปบริจาคเขาหน่อย ไปดูแลศูนย์อพยพหน่อยเขาขาดน้ำเยอะเขาขาดโลหิตเยอะเขาขาดข้าวน้ำเยอะ พวกมึงอ่ะเก่งมากนักไปช่วยหน่อยศูนย์อพยพต่างๆไปโคราชโน่นสุรินทร์โน่น ศูนย์อพยพอ่ะมึงไม่ไปช่วยเขาล่ะ ปากเก่งแต่ในโซเชียลปากเก่งแต่คนกัมพูชาในประเทศไทย ไอ้เรื่องที่ควรเก่งไม่อยากเก่ง อีเรื่องที่ไม่เก่งนะเก่งนัก สันดานโจร ดีแต่ทำร้ายชาวบ้าน สันดานเขมร ดีแต่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ คนเขมรในไทยที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ของกัมพูชาเขาก็บริสุทธิ์ มึงบอกว่าคนตายในเซเว่นก็บริสุทธิ์ใช่ แล้วมึงจะเอาอย่างสันดานมาเหรอ มันชั่วมามึงจะชั่วกลับเหรอ ทหารเขาก็ตอบโต้แล้ว เขาก็จัดการแล้ว มันก็ย่อยยับแล้วมึงจะเอาอะไรอีก มึงจะสะใจอะไรกัน มึงกลับมาดูตัวมึงเองด้วยว่ามึงกำลังทำเลวทำชั่วในจิตใจมึงหรือเปล่า มึงกำลังเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกินไปหรือเปล่า ในเมื่อมึงสามารถแก้สถานการณ์ทุกอย่างได้ ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับมึงเลย นั่นมันเป็นหน้าที่ของทหาร มึงส่งกำลังใจให้ทหาร ส่งกำลังใจให้ผู้นำให้เขาตัดสินใจไม่ผิดพลาด ให้เขารักษาดินแดนอธิปไตย ใครจะเริ่มก่อนกูไม่สนใจ แต่มึงต้องไม่เริ่มกับใครปล่อยให้เป็นหน้าที่ไม่เกี่ยวกับพวกมึง มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปเริ่มก่อนกับใครเพราะเขาก็ไม่ได้ละลานมึง นั่นมันประเทศเขมร นี่มันคนเขมรในไทย มึงไปทำร้ายเขาทำไม มึงบอกเขมรเริ่มกับไทยก่อนอ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์ไปเริ่มกับเขมรคนที่เขาไม่รู้เรื่องก่อนเหรอ เขมรขายของเขมรในตลาดเขมรทำธุรกิจเขมรเดินข้ามถนน เขาไม่ได้ทำอันตรายมึงมึงมีสิทธิ์ไปทำอันตรายเขาเหรอ มึงมีสิทธิ์อะไร